วิธีการจ่ายชำระบิลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบิลค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ โดยจ่ายผ่านแอป k plus นะคะ แอปของธนาคารกสิกรไทยค่ะ จะมีขั้นตอนในการจ่ายชำระบิลยังไงนะคะ ไปรับชมกันค่ะ เวลาที่เรานะคะได้รับบิลมาไม่ว่าจะเป็นบิลค่าน้ำค่าไฟหรือค่าโทรศัพท์หรือจะเป็นค่าบ้านอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราสามารถจ่ายชำระด้วยวิธีการสแกนบาร์โค้ดในแอป k plus ได้เลยนะคะ ซึ่งการจ่ายชำระนะคะก็ฟรีค่าธรรมเนียมด้วยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ดาจะมาพูดถึงวิธีการจ่ายชำระบิลของค่าโทรศัพท์นะคะ พอดีดาค่ะได้บิลค่าโทรศัพท์มานะคะ บิลค่าโทรศัพท์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมีบาร์โค้ดนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเนี่ยจะเอาบาร์โค้ดเนี้ยค่ะ ไปสแกนในแอป k plus เพื่อจ่ายชำระค่าโทรศัพท์ค่ะ โดยวิธีการจ่ายบิลผ่านแอป k plus นะคะ ก็มีขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปที่แอป k plus ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้าจอของแอป k plus แล้วนะคะ ก็ให้กดตรงสแกนตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ก็ให้กล้องถ่ายรูปนะคะ ถ่ายตรงบาร์โค้ดที่เราต้องการสแกนได้เลยนะคะ และจากนั้นนะคะ ก็เลือกเครือข่ายผู้ให้บริการค่ะ ของดาเป็น AIS นะคะ ก็เลือก AIS ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่หน้านี้นะคะ ก็ให้เรานะคะตรวจสอบข้อมูลนะคะ ว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องแล้วนะคะ ก็ให้เรากดต่อไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมี e-slip แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นหลักฐานในการจ่ายชำระเงินค่ะ ก็เป็นอันว่าการจ่ายชำระเงินนะคะสำเร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการจ่ายชำระบิลผ่านแอป k plus นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ